เอาพี่น้องหลังจากฝนตกคักๆพี่น้องบามือเดียวว่าก็ตกค่ะพาเจ้ามาเบิ่งกล้วยหวีนั่นท่านได้แก่ดอกก็สิมาเบิ่งอีกหวีหนึ่งกล้วยส้ม มีแต่กล้วยส้มแต่เฮียนไทยเฮียนนี่ กับอันยาให้กล้วยหอมมาปลูกต้นหนึ่งอยู่พี่น้องกำลังต้นซ้ำนี่แหละอยู่หลังห้องน้ำท่านใหญ่ๆน่ะกล้วยหอมเขาก็มักเด้อ กล้วยส้มเขาก็มักคือกันแหละนี่เด้ โอ้ยแก่แล้วล่ะนี่ พี่น้องกล้วยส้ม แก่แล้วก็เอามีดมาตัดโอ้ย มักอยู่พี่น้องมันหอมดีนี่ กำลังงามเลยกล้วยส้มข่อยนี่ ไปให้บูมมีดมาตัดเพิ่นนะ มีแต่กล้วยส้มเฮ้ยกล้วยนั่นแม่นอยู่มันคือต้นใหญ่คักแท้นี่ กล้วยส้มเบิดนี่แม่นเบิดเลยนี่ <laughs> ฮะอิหยัง วายคือต้นใหญ่คักแท้ กล้วยราชินีหั่นกล้วยใหญ่พ่อใหญ่แหล่แล้วปลูกไว้เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อน ตัดไปแถไปกินพี่น้องเดี๋ยวนกเสียมากินซะก่อนนกแหงหลายเยอะ